สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาต่อกันเลยนะครับในส่วน สูตรปักหลัก10ล่างซึ่งก็มี2สูตรที่เดินดีนะครับ สถิตินะครับสถิติทั้ง2สูตรนี้ยังไม่มีงวดที่ผิดนะครับยังไม่มี ก่อนเรามาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มที่สูตรนี้นะครับ เริ่มเข้าที่17นะครับ จะมาแบบนี้นะครับ เป็นสูตรเดินดีนะครับระยะยาว ก็เข้าต่อเนื่อง12งวดติดกันเลยครับยังไม่มีงวดที่ผิดเป็นสูตรเดิมนะครับต่อจากงวดที่แล้วนะครับ คำนวณได้ในงวดนี้นะครับ57901นะครับ เรามาต่อที่สูตรที่2นะครับ เด่น10ล่างที่6เลขนะครับ เริ่มเข้าที่56นะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ แรกๆนะครับจะมาครบล่างกันเลยนะครับตั้งแต่งวดนี้นะครับ ก็มีงวดที่มาครบล่างนะครับ6งวดติดนะครับมี6งวดติดกันเลยนะครับ ต่อจากครบล่างนะครับก็กลับมาเข้าที่หลัก10นะครับ เข้าที่หลัก10นะครับจะ ไม่มีงวดที่ผิดเหมือนกันนะครับ ก็สถิตินะครับ16งวดติดกันเลยนะครับ16งวดติด อย่างล่าสุดเลขออก82นะครับ มาครบล่างนะครับมาครบล่างกันเลย ก็ของงวด16ธันวานะครับ012346นะครับ อาจจะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งก็มา ดูย้อนหลังนะครับเทียบให้ดูย้อนหลัง3งวดนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก95นะครับ เรามาเริ่มมาที่95นะครับ นำ2สูตรมาเทียบชนนะครับ ตัวแรกชนที่9นะครับตัวต่อไปคือ2มี ตัวที่ชนนะครับ912นะครับ เลขออก95เข้าที่ตัวเด่น9มาในหลัก10นะครับ ต่อที่งวดที่2ล่างออก57นะครับ ตัวที่ชนเด่นก็มี3นะครับ มี5มี7ได้แบบนี้นะครับ3 5 7นะครับ ในงวดนี้เนี่ย มาครบล่างกันเลยนะครับก็ มาทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ ต่อกันที่งวดที่3นะครับงวดล่าสุดนะครับออก82ตัวที่ชนกันนะครับมี6มี8มี0มี2นะครับ ชนเด่นกันที่4เลขนะครับ สิ่งก็มาครบล่างอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เรามาดู ของงวด16 ธันวานะครับ ได้ที่เลข1 2 0 1 2 3 4 6นะครับ ต่อกันที่สูตรนี้นะครับ57901เรามา เทียบกันดูนะครับ ตัวแรกนะครับ ชนที่0นะครับตัวต่อไป ก็มี1นะครับตัวที่3นะ ไม่มีแล้วนะครับ งวดนี้ เลขน้อยมากเลยนะครับ เด่น10ล่างที่0กับ1 2เลขนี้เท่านั้นนะครับ0 1นะครับ10ล่างนะครับ0 1ทั้ง2สูตรนี้ยังไม่มีงวดที่ผิดนะครับยังไม่มีผิดนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับเป็นสูตรเดินดีนะครับระยะยาวนะครับ ก็อันนี้ เทียบให้ดูย้อนหลังนะครับ3งวด ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ0 1นะครับ ซึ่งก็จะ มาประกบให้กับในส่วนหน่วยล่างนะครับให้ชมกันเลยนะครับ หลักหน่วยนะครับเด่นที่1เด่นสุดที่1นะครับ ตัวรอง649นะครับ อาจจะได้ที่8ชุดนะครับ8ชุดตรง ถ้าสู้ยังเดินต่อนะครับ ตัดกับแต้ม2ตัวล่างนะครับ ซึ่งก็เด่น8 9 0 1 2นะครับ เรามาดู ตรงนี้กันนะครับ ชุดที่ เข้ากับแต้มนะครับก็มี01นะครับ01ก็มี09นะครับ ก็มี19นะครับ ก็มี ชุดนี้นะครับ จะได้ที่4ชุดนะครับ01 09 11 19นะครับ ถ้าตัดกับ เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งมี04นะครับ วันนี้วิ่งล่างนะครับ ก็มี ในส่วนเลขวิ่ง VIP นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เลขวิ่ง สูตรหลักนะครับที่ใช้นะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับ มาครบล่างนะครับเลขวิ่ง2เลขนี้ครับวันนี้ได้ที่04นะครับ04ก็มาเทียบกับในส่วน วิ่งล่าง VIP นะครับคือตรงนี้นะครับ สถิตินะครับก็เขียนให้ดูนะครับตั้งแต่งวดนี้ครับ ก็อย่างงวดที่แล้วครับซึ่งก็ลงให้นะครับลงให้ไปนะครับก็วงไว้ตรงนี้นะครับ ที่ชนนะครับกับสูตรนี้นะครับที่2ครับ ซึ่งมาทั้งบนทั้งล่างกันเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งแต่งวดนี้นะครับก็มีผิดนะครับไม่มาล่างไปออกบนนะครับ372ครับตั้งแต่งวด372ไม่มาล่างก็มีผิดไปงวดเดียวนะครับกลับมาเข้า3งวดติดกันเลยนะครับ ก็มาทั้งล่างมาทั้งบนนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ในงวดนี้เนี่ย ตัวที่ชนนะครับถ้ามาเทียบกับ สูตรหลักนะครับวิ่ง04ชนที่ตัวนี้แล้วนะครับเลข4นะครับ จะวงให้ดูนะครับเลข4เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ให้สมาชิก ตัดสินใจเอาเองนะครับก็จะมี เลขวิ่ง2คู่นะครับ04กับ45นะครับ ให้สมาชิกตัดสินใจเอาเองนะครับ วิ่งล่างวันนี้04กับ45นะครับก็จะเขียนไว้ให้ดูแบบนี้นะครับVIP นะครับ VIP 45นะครับคู่นี้ครับ ถ้า VIP หลุดนะครับอาจจะไปออกบนก็ได้นะครับ45ครับ ซึ่งถือว่าเด่นนะครับ คู่นี้ครับ45ถ้าไม่มาล่างก็อาจจะไปออกบนก็ได้นะครับ เรามาดูกลับมาดูตรงนี้นะครับ ที่เน้นให้นะครับก็มีตรงกับ แต้มล่างนะครับ จุดที่แต้มล่างนะครับ ก็อย่างงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว ก็ได้แบบนี้นะครับ3ชุดนะครับชุดที่ เน้นกับแต้มล่างนะครับ จะได้แบบนี้ ใน4ชุดนี้ ชุดที่เน้นนะครับ ถ้าดูจากสูตรวิ่งนะครับ โอกาสที่เป็นไปได้นะครับคือ ตรงนี้ครับ01นะครับถ้าแต้มหลุด โอกาสที่จะเป็นไปได้คือตรงนี้นะครับคู่นี้04นะครับ04ก็ตรงนี้นะครับ เข้ากับสูตรวิ่งล่างนะครับ ก็แบบ ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็มี หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างเด่นตัวเดียวที่1ก็จะมี0 1กับ1 1นะครับ ถ้าเบิ้ลนะครับถ้าเลขเบิ้ลมา สูตรวิ่งพวกนี้โอกาสที่หลุดสูงมากนะครับถ้าเบิ้ลมาแบบนี้นะครับ ถ้าเบิ้ลก็โอกาสที่จะมาได้ที่1 1นะครับคู่1 1 เราก็มีในส่วนเลขดับนะครับ ดับ10หน่วยล่างนะครับ ต่อมา ต่อกันเลยนะครับ ดับล่างนะครับ เริ่มที่ หลัก10ดับ10นะครับ ดับ10ล่างวันนี้ ไม่เด่นที่4นะครับ ก็สถิติมีผิดงวดนี้ครับมีผิดงวดนี้ กับงวดนี้ครับที่ไม่เด่น10ล่างนะครับ ก็มีผิด2งวดครับ ผิด2ครั้ง แต่ยังไม่มีงวดที่ผิดติดกันนะครับ อย่างงวดนี้ครับตรงนี้ครับที่เริ่มผิดนะครับก็กลับมาเดินต่อยาวๆนะครับก็มาผิดอีกครั้งคืองวดนี้ ต่อจากงวดที่ออก38กลับมาเดินต่อนะครับ3งวดไปแล้วครับในงวดนี้10ล่างติดดับที่4นะครับ ต่อไปสูตรที่2งวดนี้ติดดับที่2นะครับ10ล่างนะครับ ก็ล่าสุดหลุดไปนะครับติดดับที่8ไปมาใน10ล่างนะครับ ในงวดนี้คิดว่า2ตัวนี้ไม่น่ามาที่หลัก10นะครับ ซึ่งสูตรมีผิดนะครับมีผิด3ครั้งนะครับผิดด้วยกัน3ครั้งก็ตั้งแต่งวดนี้ ต่อจากผิด1งวดกลับมาเดินยาวๆนะครับก็มาผิด ตรงนี้อีกนะครับ จากที่ผิด1งวดตรงนี้กลับมาเดินต่อครับอย่าง6 7 8งวดนะครับอย่างมาก เพราะฉะนั้น เลข2ตรงนี้โอกาสน้อยมากนะครับที่จะมาในหลัก10ล่างนะครับ ติดดับนะครับ4 2เอาอยู่นะครับคิดว่าเอาอยู่งวดนี้ ก็อันนี้สำหรับสมาชิกนำไปลดต้นทุนเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้การันตีว่า จะไม่มาเลยนะครับ ต่อกันที่ในส่วนหน่วยล่างนะครับดับหน่วย ก็มีผิดเหมือนกันนะครับ จากที่เริ่มเดินงวดนี้นะครับ ก็มีผิดตรงนี้นะครับ ออก70ครับจากที่ผิด1ครั้งนะครับกลับมาเดินต่อนะครับอย่างมาก7-8งวดนะครับก็มาผิดงวดนี้ ล่าสุดนะครับกลับมาเดินต่อนะครับ ในงวดนี้0ติดดับหน่วยนะครับ สูตรแรก0ติดดับต่อด้วยสูตรที่2นะครับ ดับหน่วยล่างสูตรที่2สูตรนี้เนี่ยยังไม่มีงวดที่ผิดกันเลยนะครับยังไม่มีงวดที่ผิด ก็ตั้งแต่ นี่นะครับ ยังไม่ผิดนะครับยังไม่ผิด ในงวดนี้เนี่ยติดดับที่0อีกแล้วนะครับ ชนกันที่ สูตรแรกครับ ทำให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับในส่วนเลขดับ10หน่วยล่างนะครับในวันนี้ ก็ โอกาสที่เป็นไปได้แค่ 50% เท่านั้นนะครับ 50% อันนี้นำไปพิจารณาดูกันก่อนนะครับ ดับสนิท ดับสนิทล่างนะครับ ก็มี เลข7กับ เลข4นะครับ ตัวที่ไม่น่าจะมานะครับ คือตัวนี้นะครับ7ตัวนี้ไม่น่าจะมา4ตัวนี้ โอกาสที่เป็นไปได้มีนะครับชนเด่น ชนเด่นกันเยอะนะครับ4ตัวนี้ แต่ถ้า4จะมานะครับโอกาสที่จะมาได้ที่หลักหน่วยครับ หน่วยไม่มีติดดับนะครับที่4ครับแต่4ตัวนี้ติดดับที่หลัก10นะครับ เราก็มาดูในนี้นะครับ คู่นี้เปลี่ยนไปได้นะครับคู่ที่ไม่ชนแต้ม0 4คู่นี้เปลี่ยนไปได้นะครับถ้า0แต้มตรงนี้หลุดนะครับ ก็สรุปให้เลยนะครับก่อนเน้นๆนะครับเน้นๆคือ2ชุดนี้นะครับถ้าเบิ้ลคือคู่นี้นะครับถ้าถูกใจชุดเบิ้ลนะครับ ถ้าสมาชิกไม่อยากพลาดแนวทางนะครับ กดกระดิ่งได้เลยนะครับกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ